สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับพบกับผมช่างตุ่นอีกแล้วนะครับวันนี้ผมอยู่กับนี่เลยครับสินค้าตัวใหม่ของ Alpine นะครับนี่คือ UTX-M08 รุ่นใหม่นะครับที่เป็น Head Unit แบบแยกหน้าจอเล็กๆนะครับสามารถติดตั้งได้กับรถทุกประเภทเพื่อไม่ต้องให้เสียลุคของรถที่เป็นรถคลาสสิกนะครับซึ่งคันนี้ก็กำลังติดตั้งอยู่นะครับเป็น product ตัวใหม่นะครับเรื่องของสเปคนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะโอ้โห เขาเรียกว่ารองรับพวกไฟล์ DSD 24 บิต High Res Audio นะครับ ไฟล์ FLAC นะครับระบบ Crossover 3 ทางนะครับซึ่งจะอัปเกรดคุณภาพเครื่องเสียงของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมติดตั้งเสร็จจูนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปทดสอบการใช้งานกับฟังเสียงกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมก็ติดตั้งเจ้า alpine UTX 08 คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงกันก่อนเลยดีกว่าครับว่าคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ผมจูนเสร็จนะครับซึ่งในฟังก์ชันตัวนี้เป็นน้องๆ processor ได้เลยทีเดียวนะครับโอเคครับลองไปฟังเพลงกันเลยครับเรื่องของ test bass โฟกัสนักร้องนี่ขึ้นมาอยู่กลางคอนโซลแบบนี้เลยนะครับ
It's Thursday night, the sky is shimmering. My two voices in the air.
รายละเอียดใสมากๆเลยทีเดียวนะครับ
Streets are crowded, something's happening. And there are people everywhere. 1, 2, 3 drinks before I start to dance.
เป็นไงครับคุณผู้ชมสุดยอดของความใส
It's not going.
ลองไปฟังเช็คเบสอีกเพลงหนึ่งครับเพลงนี้
Frequency at 100 Hz. 80, 60, 40, 30.
มาครบทุกย่านความถี่ sub bass เลยนะครับ โอเคแล้วผมมาพูดถึงการใช้งานตัวนี้คร่าวๆกันก่อนนะครับก็คือฟังก์ชันมันเนี่ยก็ค่อนข้างครบหมดอยู่แล้วนะครับแต่ผมเพิ่งติดตัวนี้แล้วเห็นมีฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ซึ่งผมไม่คาดคิดว่าจะมีระบบอันนี้มาคือนี่ครับเดี๋ยวมากดดูนะครับซอสเนี่ยมีคำว่า High Level Input นะครับเห็นไหมฮะ High Level Input แล้วมันเป็น Input ที่เข้าได้หน้าหลังเลยมันไม่ใช่ AUX ธรรมดามันคือ High Level จริงๆนะครับซึ่งทำให้ระบบเนี่ยสมบูรณ์แบบคือเราสามารถมาฟังเจ้าตัววิทยุเดิมก็ได้ด้วยนะครับในกรณีที่เราต้องการใช้ FM นะครับหรือใช้ CD เพื่อให้ฟังก์ชันของในโทนพวงมาลัยตรงนี้ใช้ได้เหมือนเดิม นะครับถือว่าครบจบลงตัวในตัวเดียวเลยนะครับสำหรับเจ้า UTX 08 ตัวนี้นะครับตัวใหม่เห็นไหมฮะ นี่ผมกดที่พวงมาลัยนะครับก็กลับไปเป็นฟังก์ชันของรถได้ แล้วอัพให้เสียงวิทยุเดิมเสียงดีขึ้นด้วยนะครับ เป็นทีเด็ดมาใหม่ที่ perfect มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะอัปเกรดเครื่องเสียงแต่ไม่อยากจะไปเปลี่ยนหน้าจออยากจะติดตั้งซ่อนๆสวยๆแบบนี้สอบถามมาทางเราได้เลยนะครับที่ Mirage Audio ที่นี่เท่านั้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมช่างตุ่นขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Make me love her more. Whoa, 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 whoa.